ครึ่งพี่น้องครับพิธีรดน้ำศพเริ่มที่4 โมงเย็น แต่เมื่อกี้ได้หารือกันในคณะทำงานนะครับที่เรียกว่าแกนนำแต่ผมเนี่ยจริงๆผมเป็นแกนตาม เหมือนพี่น้อง พี่น้องครับหารือกันแล้วว่าถ้าให้พี่น้องรดน้ำทุกคนเนี่ย3 ทุ่มก็คงจะไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราจะอยู่รวมๆกันพี่น้องนะครับ เพราะว่าวัดเทพศิรินทร์พี่น้อง พื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่โตมาก แล้วขนาดงานศพธรรมดาที่ไม่ได้มีคนเป็นหมื่นกับพวกเราไปเนี่ยนะครับมันก็เต็ม ผมดูแล้วไม่แน่ใจว่าพวกเราเนี่ยจะเข้าถึงวัดในบริเวณไหนของวัด ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง
แต่ในที่สุดครับ คุณประคองชูจันที ในวันนี้วันที่ 18 มกราคม ปี 2557 คุณประคองชูจันทร์ อายุ
แด่ประคอง ชูจันทร์
กลางวัน กลางฝูงชน สายนกหวีด ร่วงหล่น